โปรเอ็น พลังแห่งธรรมชาติ
แล้วมาถึงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมช่วงของมีดีมาฝากค่ะอย่างที่นายแพทย์บุญชัยได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเรานั้นควรจะต้องรับประทานผักและผลไม้นะคะเพราะว่าเราจะได้เอนไซม์ในการที่จะไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆของเซลล์ร่างกายของเรานะคะแต่ว่าหลายคนบอกว่าโอ้โหจะต้องทานผักผลไม้มากมายสักแค่ไหนต้องไปตลาดไปหาซื้อบางทียุ่งยากและชีวิตของคนรุ่นใหม่บางทีการที่จะทานผักสดๆเป็นเรื่องลำบากแล้วก็โอกาสที่จะได้ทานครบทุกหมวดหมู่นั้นเป็นเรื่องยากมากๆเลยค่ะช่วงมีดีมาฝากวันนี้มีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตของคนเราง่ายขึ้นง่ายอย่างไรนั้นมาฟังคำตอบจากท่านนี้กันเลยนะคะคุณณัฐวัฒน์ประเสริฐสังค่ะเป็นที่ปรึกษานะคะการตลาดของบริษัทบอนเน็ตคอร์ปอเรชั่นจำกัดตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
จริงๆแล้วเราเคยมีโอกาสพูดคุยกันกับพี่นกหลายครั้งมาก
ใช่ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่ชมรายการอยู่วันนี้นะคะบางท่านเพิ่งชมครั้งแรกเพราะฉะนั้นขออนุญาตทบทวนนะคะให้ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวที่อยู่ตรงข้างหน้านี่คือเขาเรียกว่าโอ้โหผักกองโตมหาศาลเลยพี่นกขาเล่าถึงโปรเอ็นให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ถ้ามองภาพตอนนี้ก็คงจะเหมือนมีผักมีผลไม้มาวางอยู่ต่อหน้าเรานะครับ
ค่ะ
แต่เราเปลี่ยนภาพนั้นไปแล้วครับก็จะจะตอกย้ำคำพูดความเห็นของพิธีกรสาวสวยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ผักและผลไม้เขามีคุณค่ามีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพเราอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยครับว่า พลังที่มหัศจรรย์ พลังธรรมชาติที่เหนือคำบรรยายอื่นใดนี่นะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเหนือเกินพลังธรรมชาติ
ค่ะ
พลังธรรมชาติเหล่านั้นนะครับ ก็อยู่ในผักอยู่ในผลไม้ อยู่ในธรรมชาตินั่นแหละครับ
ค่ะ อืม
นะครับ และวันนี้เนี่ยเราก็ได้นำเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมนีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะมีกระบวนการผลิตนำผักสดนำผลไม้สดนะครับ
ค่ะ
เข้ามาสู่กระบวนการผลิต และกระบวนการนั้นก็สามารถที่ยังคงคุณค่า ยังคงรักษาคุณภาพนะครับ ของสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือหมายความว่าแม้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนย่อส่วนให้เขามาแบบอยู่ในอนุที่เล็กที่สุดแล้วก็ตามแต่คุณค่าของเขาไม่ได้เปลี่ยนไป
โดยความหมายที่แท้จริงแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณปุ๊กว่าสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในรูปของผลไม้
ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่ในรูปของวิตามิน อยู่ในรูปของเกลือแร่
ค่ะ
อยู่ในรูปของสารธรรมชาตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าถ้าเรียกภาพรวมโดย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 ย่อๆนะครับ
ค่ะ
เราเราก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มของ ไพโตเคมีคอล
ค่ะ
หรือถ้าเราเป็นภาษาไทยหมอไทยๆเราก็จะบอกว่าผมผมบัญญัติว่าเป็น
ค่ะ
พฤกษา
พฤกษาเคมีไหมอ๋อเป็นพฤกษาโอสถ
โอสถ พฤกษาโอสถ
นี่คือเป็นยาที่มาจากพืชผักสมุนไพร
ถูกต้องครับผมขอเรียนผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ผู้ที่กำลัง รับฟังแล้วก็สนใจชมอยู่นะครับ
ชมอยู่ตอนนี้ค่ะ
สนใจและก็รักต่อสุขภาพตัวเองแล้วห่วงใยสุขภาพคนข้างเคียงคนรอบข้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมมีสารพันสาระที่ดีๆมาบอกหลายอย่าง
โอ้โหพูดแบบนี้
ถ้าขณะที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นะครับยังมีข้อสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ข้อข้องใจอะไรนะครับ
โทรได้ไหมคะ
โทรทันทีครับไปที่หนึ่งเจ็ดห้าสองเบอร์ย้ำนะครับเบอร์หนึ่งเจ็ดห้าสองที่นั่นจะพูดเหมือนกับที่ผมพูดจะพูดทุกสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่ตรงนี้
เบอร์อะไรคะ แต่ต่างกันคือคุณอยากรู้อะไรถามมาเราตอบได้เลย
ตอบได้หมดครับทุกข้อข้องใจทุกคำถามที่หนึ่งเจ็ดห้าสองโทรได้เลยครับตอนนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมพูดอะไรสงสัยโทรไปที่นั่นเพราะเวลาตรงนี้ผมมันน้อยตอบได้ไม่หมดแล้วครับตอบไปเลยครับถามไปเลยครับ
ค่ะ ดังนั้นนะคะแหมพี่นกพูดมาสักขนาดนี้แล้วในโปรเอ็นหนึ่งกล่องของเราในนี้โอ้โหเขาบอกว่านี่ผักกองโตนะคะคุณผู้ชมมากมายมหาศาลเรามีอะไรยังไงอยู่ในนี้บ้างมันมีความพิเศษแค่ไหนยังไงทำไมคุณผู้ชมถึงจำเป็นที่จะต้องมีโปรเอ็นติดบ้านเอาไว้คะ
ในในในกลุ่มที่เรานำมาเป็นวัตถุดิบนะครับที่มาใช้ผลิตกระบวนการตรงนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้สด อย่างน้อยแปดชนิด
อืม แปดชนิดเลยค่ะ
กล่าวอ้างตรงๆได้เลยว่าเป็นผลไม้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ยเกือบ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรด
ค่ะ
นะครับมะนาว
ค่ะ
นะครับ องุ่นบ้านเราก็ปลูกได้
ค่ะ มีเยอะนะคะค่ะ
มีเยอะครับองุ่น นะครับ สับปะรดและมีอะไรครับผมยังนึกภาพเยอะแยะมันมากอยู่มาอยู่ในนี้
ค่ะ
ที่ที่ผมอยากจะพูดบอกให้ผู้ชมทางบ้านได้รับทราบว่า
ค่ะ
ผลไม้ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ มะขามป้อมเพราะว่าในในศาสตร์ของ
ค่ะ
สมุนไพรไทยเราเนี่ย
ค่ะ
เราเชื่อในคุณภาพของ ผลไม้เหล่านี้นะครับแล้วเราก็มีความมั่นใจในผลไม้ผักอยู่อีกหลายชนิดเช่นที่เราเอามาประกอบด้วยก็คือในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแครอท นะครับตัวแครอทที่เราเอามาเพิ่มเข้าไปเฉพาะในชุดของแครอทหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ
มะนาวหนึ่ง
ค่ะ
สับปะรดหนึ่ง
ค่ะ
และมะขามป้อมนะครับในกลุ่มนี้เขาจะมีกลุ่มของวิตามินซี
ค่ะ อืม
อยู่เยอะมากสูงมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในชื่อคำว่ามะขามป้อม
ค่ะ
มะขามป้อมเราพูดได้เลยนะครับว่าเขาเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงสุด
ทีนี้คนที่จะต้องทานโปรเอ็นโปรเอ็นช่วยอะไรบ้างในเรื่องของสุขภาพหลายคนรู้แล้วนะคะว่าโปรเอ็นเนี่ยอุดมไปด้วยโอ้โหวิตามินซีสุดยอดเลยพืชผักผลไม้จากเมืองไทยแน่ๆแต่แค่นี้หลายคนบอกอ้าวแล้วทำไมเราต้องทานโปรเอ็นด้วยเพื่ออะไรยังไงคะ
คือก่อนก่อนที่เราจะพูดถึงตรงจุดนั้นเนี่ยเราต้องมองกลับไปถึงก้นบึ้ง
ค่ะ อืม
ก้นบึ้งของของความเป็นจริงของสุขภาพของเราก่อนนะครับว่า
ค่ะ
การก่อเกิดของโรคแต่ละโรคเนี่ยมันไม่ได้เกิดวันนี้เป็นเลยพรุ่งนี้เป็นแล้วเลยไม่ใช่ก็จะสะสมอาการมาตลอดเวลาดังนั้นอาการเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายของเรานี่แหละครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นตัวกำหนดนะครับคนที่กำหนดไม่ใช่ใครครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเราเองนี่แหละครับ
ค่ะ
เรากำหนดอย่างไรได้เช่นนั้น
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราใช้อาหารให้เป็นยา
ค่ะ อืม
ชีวิตเราก็จะมีความสุขแต่ถ้าเกิดเราใช้อาหารแบบผิดวิธีปรุงผิดวิธี
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เรากินเข้าไปก็เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายของเราทำให้เกิดโรคนะครับการเกิดตรงนั้นเนี่ยนะครับผมมองดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ที่เรากล่าวถึง
ค่ะ
รวมทั้งวิตามินเกลือแร่ที่เราผนวกเอาไว้อยู่ในนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้กระบวนการฟื้นฟูร่างกายของเราเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับเป็นไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราลงลึกไปถึงระดับชีวโมเลกุลเราไม่ได้เอาไปแค่จุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราทำการฟื้นฟูในภาพขององค์รวมของร่างกายของเรา
เรียกได้ว่าร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยเพราะว่ามันเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกๆส่วน
ถูกต้องครับ มันเป็นกระบวนการใหญ่มากนะครับแค่แค่เรื่องเดียวกระบวนการเดียวกระบวนการเมตาบอลิซึม
ค่ะ ค่ะ
กระบวนการนี้ก็เป็นกระบวนการที่ใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจบอยู่แค่ตรงนี้ในร่างกายของเรานะครับมันก็มีผลกระทบไปต่อในส่วนของต่อมไร้ท่อไปส่วนของอะไรอีกมากมายของตับของปอดของม้ามของไต
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าหากเมื่อไหร่ร่างกายของเรามีความสมดุลเขาเรียกว่าสมดุลธาตุ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นร่างกายเราจะพบกับความสุขแต่ที่เราเจ็บป่วยได้ทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะว่าความไม่สมดุลของเราไม่สมดุลการที่ไม่สมดุลเกิดจากอะไรเกิดจากกระบวนการของการกระทำเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อนุมูลอิสระ
ค่ะ
เข้าไปทำกระบวนการแปรปรวนทำให้เกิดเซลล์เซลล์ประหลาดนะฮะ
เซลล์ประหลาดด้วย
เซลล์ประหลาดที่ร่างกายไม่รู้จักผมเรียก alien cell นะฮะไอ้พวกนี้ร่างกายไม่รู้จักและทำลายไม่ได้ด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ส่วนที่จะทำลายก็ได้ก็คือในเรื่องของวิตามินไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
อืม
A
ค่ะ
วิตามิน C วิตามิน
ค่ะ
E ซึ่งมีมากมายอยู่ในโปรเอ็นนะครับ
ค่ะ คือที่พูดมามีทั้งหมดแค่กล่องเดียวเนี่ย ครบเลย
ครบจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรในหนึ่งกล่องเนี่ยผลไม้รวมกันแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโล
ครบ <chuckles> ค่ะ จริงเหรอ
ถ้าสามสิบกิโลวันนี้ผมผมผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวผมเองนั่งกินวันหนึ่งยังไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่อย่าว่าแต่พี่นกเลยปุ๊บแบบแค่แบบสักกรัมหนึ่งหรือไม่ถึงกิโลก็อิ่มแล้วอะเราไม่สามารถที่จะแบบเติมเต็มสารอาหารได้มากขนาดนั้นอะ
แอปเปิลแอปเปิลสิบกิโล
ค่ะ
แครอทสับปะรด
ไม่ไหว
นะครับแอปเฉพาะแอปเปิลเนี่ยก็กินกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
ลูกเดียวก็อิ่มแล้ว
นะครับแล้วพูดถึงมะขามป้อมใครก็จะไปขยันได้กินทุกวัน
ค่ะ <chuckles> ไม่ไหว
แล้วหายากมากกินทีเนี่ยเป็น่
ใช
ที่ลำบากลำบนกันจริงๆนะฮะ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยคุณประโยชน์แบบนี้ กลุ่มที่สำคัญที่สมควรนะคะ คุณผู้ชม หลายท่านอยากทราบแล้วว่าใครกันเนาะที่เหมาะ แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมตอบตัวเองได้แล้วว่าเราก็เหมาะแหละ พี่นกขา
คนที่เหมาะนะครับตั้งแต่
ค่ะ
พิธีกรคนสวยคุณปุ๊ก
ค่ะ
นะครับ ผมหนึ่ง
ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุวัยทำงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
แม้แต่กระทั่งคนมีอาการเจ็บป่วยชัดเจน
ค่ะค่ะ
ก็สามารถที่จะดื่มโปรเอ็นนะครับเพื่อช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายได้
ค่ะ ค่ะ การดื่มนี่ดื่มเนี่ยอันนี้คือหมายถึงว่าข้างในเป็นซอง
ใช่ครับ
เราฉีกแล้วผสมน้ำผสมเครื่องดื่มหรือยังไงคะพี่นก
ถูกต้องครับข้างในกล่องก็จะเป็นซอง
ค่ะ
ซองจะบรรจุอยู่สิบกรัม
อืม
นะครับในสิบกรัมเนี่ย
ค่ะ
เราก็ฉีกผสมน้ำ
ค่ะ
น้ำที่ใช้ผสมนี่ก็เป็นน้ำเย็นเท่านั้นนะครับเป็นน้ำเย็นเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
น้ำอุ่นก็ไม่ได้น้ำร้อนนี่นับเลิกเลย
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาจะไปทำลาย
คุณค่าที่สำคัญเลยที่เรากำลังคำนึงถึงที่สุดที่เราประคับประคองให้ได้มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือคุณค่าของวิตามินเกลือแร่โดยเฉพาะ
อืมค่ะ
เอนไซม์ เอนไซม์ที่ได้จากผักที่ได้จากผลไม้ที่เรากล่าวถึงมากมายหลายชนิดนะครับถ้าไปโดนอุณหภูมิที่สูงเกินกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณภาพเหล่านั้นจะหายไปทันที
โอ้ค่ะ
ไม่มีไม่มีความหมายเลย
นี่ก็เสียของ เพราะฉะนั้นเรา
สับสับสับวัยรุ่นก็ไม่ใช่เสียของนะฮะ
อะไรคะ
ของมันเสีย
<laughs> แหม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จำง่ายๆนะคะ ถ้าระหว่างที่คุยกันฟังไม่ทัน โทรได้ที่เบอร์อะไรนะคะ
มีเบอร์ที่เป็นเบอร์เรียกว่าให้ผู้บริโภค
ค่ะ
เข้าไปศึกษาหาความรู้ข้อสงสัยได้ตลอดเวลาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ
เบอร์ หนึ่งเจ็ดห้าสอง
หนึ่งเจ็ดห้าสอง เบอร์นี้โทรได้
ครับ สนใจ
ค่ะ โทรได้
ข้องใจ อยากจะรู้อยากจะลองผมท้าพิสูจน์เลยนะครับถ้าดื่มได้ตามคอร์ส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอร์สนี้ไม่ใช่ว่าผมมาพูดเองเป็นคอร์สที่นายแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำมาแล้วผมก็ยืนยันว่าคอร์สนี้เนี่ยทำให้ผู้ป่วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ย้ำนะครับผู้ป่วยป่วยจริงๆครับ
ค่ะ แล้ว
ดื่มแล้วอาการทุเลาหายไปในที่สุด
คุณผู้ชมคะ ฟังพี่นกพูดมาแบบนี้ คุณผู้ชมไม่เชื่อใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าเราเชิญมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะ เพราะว่าช่วงหน้านะคะ ในช่วงมีดีมาฝากช่วงที่สองเนี่ยนะคะ เราจะเชิญผู้ที่เขาเคยป่วย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็บังเอิญมีโอกาสได้ลองรับประทานโปรเอ็นตาม ตามเขาเรียกว่าตามที่คุณหมอแนะนำว่าจะต้องทานแบบนี้แบบนี้
ใช่ครับ
แล้วปฏิบัติตัวเคร่งครัด เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง วันนี้เขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับเขากันนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งค่ะ